หลังแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่ถล่มโซลจนพังยับเยิน อพาร์ตเมนต์และที่พักอาศัยได้หายเกลี้ยง เหลือเพียงตึกเดียวที่รอดตระหง่านอยู่ คืออพาร์ตเมนต์หวังกุง ผู้คนที่รอดตายจากพื้นที่ข้างเคียง พากันหนีความหนาวเข้ามาหาความอบอุ่นพักพิงกันที่นี่ ทว่าทั้งพื้นที่และอาหารก็มีจำกัด ความคิดเอาตัวรอดจึงอุบัติขึ้นบนสิทธิการเป็นเจ้าของสังคมอันมีค่าแห่งนี้ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา onlyfun และหนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า Concrete Utopia 2023 เรื่องราวจะเป็นยังไงเข้าไปรับชมกันครับ เรื่องราวเล่าถึงคนในประเทศเกาหลี ที่นิยมใช้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์อันทันสมัย มีอาคารถูกก่อสร้างขึ้นมากมายเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็กลายเป็นมหานครขนาดใหญ่ ที่มีแต่ตึกเต็มไปหมด แต่เรื่องราวกลับไม่ง่ายดายเช่นนั้น เมื่อจู่ๆมีการระเบิดขึ้นทำให้กลายเป็นภัยพิบัติที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ มินซุง ชายหนุ่มข้าราชการ ตื่นขึ้นมาในห้องที่มีแต่ความมืด เขามองไปยังภรรยาของเขา มยองฮวา ที่กำลังนอนหลับสนิทอยู่ มินซุงได้เดินออกมาที่ริมระเบียง ภาพที่เขามองเห็นคือเศษซากของตึกที่อยู่รายล้อมอพาร์ตเมนต์ที่เหลืออยู่เพียงตึกเดียวคือตึกของเขา มินซุงเดินลงมาข้างล่าง เห็นผู้คนมากมายที่รวมตัวกันและพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จากนั้นเขานำขวดน้ำที่หาได้มาหิ้วกลับไปยังห้องพัก และบอกมยองฮวาว่าเราเหลือน้ำทั้งหมด 22 ขวด เธอบอกว่าเราน่าจะไปหาพ่อเธอที่ข้างนอกตอนนั้น แต่มินซุงบอกว่ามันอันตรายเกินไป ให้รอจนกว่าหน่วยกู้ภัยจะเข้ามา เขาดึงแขนเธอเข้ามาในอ้อมกอดและบอกกับเธอว่า เราต้องรอดกันไปให้ได้ แต่ในกลางดึกคืนนั้น เขากลับได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นจึงเปิดออกไปดู เมื่อเปิดออกไปดูก็พบหญิงสาวมีอายุคนหนึ่ง เธอพาลูกชายที่ยังเล็กมาขอพักอาศัยกับพวกเขา เพราะข้างนอกอากาศหนาวมากๆ ในตอนนี้มินซุงกำลังจะไปเสียดและปิดประตูมยองฮวาก็เดินออกมาพอดี และเธอก็รับสองแม่ลูกคู่นั้นเข้ามาในบ้านทันที ในเช้าวันต่อมา มินซุงเดินลงไปชั้นล่าง ตรงไปยังร้านขายของเพื่อที่จะไปหาซื้ออาหาร แต่ร้านค้ากลับไม่ยอมรับเงินสด แต่เปลี่ยนเป็นสิ่งของมีค่าแทน มินซุงจึงถอดนาฬิกาข้อมือเพื่อมาแลกกับอาหารแค่กระป๋องเดียว เมื่อเดินขึ้นบันไดมา เขาพบว่ามีเหตุทะเลาะกันที่ด้านหน้า ได้ถูกคนด้านหน้ากระแทกจนอาหารกระป๋องหลงกลิ้งไปอยู่ใต้โซฟา มินซุงล้วงมือเข้าไปและหยิบมันออกมา แต่ก็ทำให้ฝูงแมลงสาบออกมาด้วย เมื่อเขากลับมาถึงห้อง ก็รีบเข้าไปด้านในห้องทันที มยองฮวาที่เห็นเขามีอาการผิดปกติจึงเดินตามเข้ามา เขาเปิดฝาอาหารกระป๋องเป็นผลไม้เชื่อมที่เขาได้มา มินซุงบอกว่าครั้งนี้ขอให้กินแค่2คน เพราะกว่าจะได้มามันไม่ง่ายเลย มินซุงเล่าว่าคนในตึกทะเลาะกับคนที่มาจากด้านนอก ในเวลาที่พวกเขาจะสวีทกัน ประตูก็กลับถูกเปิดเข้ามา หญิงสาวที่มาขอพักอาศัยบอกเขาว่า ตอนนี้เธอกำลังจะต้มซุปกระดูก และขอโทษที่ขัดจังหวะเธอ เวลานั้นลูกชายของเธอก็แอบมองมายังผลไม้กระป๋องด้วยแววตาน่าสงสาร จนในที่สุดก็ได้มันไปกินจนสมใจ มินซุงไม่ค่อยพอใจนัก เขาบอกกับมยองฮวาว่า แม่ลูกคู่นี้ทำตัวเหมือนเป็นบ้านของตัวเองเลย ในเวลานั้นทั้งคู่เห็นคนที่ถูกโยนออกมาจากห้อง มีผู้ชายคนหนึ่งถูกแทงได้รับบาดเจ็บ มยองฮวาที่เป็นพยาบาลตรงเข้ามาไปดูอาการในเวลานั้น ประตูด้านหน้าห้องที่ปิดอยู่เกิดควันลอยออกมา มีเสียงคนบอกให้ถอยออกไปก่อน ไม่นานก็เกิดการระเบิดขึ้นมา ในตอนที่มีไฟโหมกระหน่ำ ยองทักชายที่ปิดหน้าด้วยผ้าเช็ดหน้าโผล่มาเป็นฮีโร่ เขาพักอาศัยอยู่ในห้อง 902 ยองทักถือถังดับเพลิงเข้ามาในห้องที่เกิดเพลิงไหม้เพียงลำพัง เขาเดินเข้าไปแต่ก็วิ่งออกมาอีกที และเดินไปหยิบสายยางดับเพลิงของตึกส่งมาเป็นทอดๆจนถึงมือของมินซุงที่โชคร้ายเป็นคนสุดท้ายทำให้เขาต้องเดินเข้าไปที่ห้องเกิดเพลิงไหม้ด้วยความลำบากใจ ยองทักพยายามเปิดวาล์วน้ำแต่น้ำมันดันไม่ออก เขาตะโกนอย่างบ้าคลั่งออกแรงบีบและหมุนมันอย่างแรง ในที่สุดน้ำก็ไหลผ่านท่อแรงดันน้ำที่แรงมากไปทำให้มันหลุดมือของมินซุง ยองทักต้องเดินเข้ามาช่วย จากนั้นยองทักก็ปิดหน้ากากกันควันไฟ และเดินลุยเข้าไปในห้องก่อนจะฉีดน้ำดับไฟภายในได้สำเร็จ พอเรื่องราวต่างๆสงบลง หญิงสาวที่เป็นหัวหน้ากลุ่มสตรีมาขอพบยองทัก เธอขอบคุณที่เขาช่วยดับไฟ ยองทักบอกว่าที่ทำไปเพราะตึกนี้เหลือรอดเพียงตึกเดียว เขาคงปล่อยให้มันถล่มไปไม่ได้ ในเวลาต่อมา หัวหน้ากลุ่มสตรีเรียกทุกคนที่อยู่ในตึกมาหารือ และตกลงกันว่าจะเอายังไงกับคนนอกดี เธอถามมินซุงในฐานะที่เขาเป็นข้าราชการว่าควรทำยังไงดี มินซุงบอกว่าก่อนจะทำอะไรต้องมีระบบก่อน ดังนั้นควรหาใครสักคนมาเป็นตัวแทนปากเสียง เธอจึงเสนอให้ยองทักเป็นตัวแทนทุกคนในตึกนี้ ทุกคนนั้นก็เห็นด้วย หลังจากนั้นจึงจะจัดการลงคะแนนโดยการใช้ก้อนหินสีขาวไล่คนออกไปข้างนอก ส่วนก้อนหินสีดำคือไม่ไล่ ในการลงคะแนนมติเป็นเอกฉันท์ว่าให้ไล่ออกไป แต่ยองทักบอกว่าเราคงต้องวางแผนกันให้ดีซะก่อน ในกลางดึกมินซุงบอกกับมยองฮวาว่า พวกเขากำลังวางแผนกันอยู่ มยองฮวาบอกว่าพวกเขาจะทำอะไรได้ ถ้าไล่คนพวกนั้นออกไปข้างนอกก็เหมือนส่งพวกเขาไปตาย เธอถามว่าเขาลงคะแนนเสียงสีอะไร แต่มินซุงก็ไม่ยอมบอก ในเวลานั้นวิทยุของมยองฮวาก็ดังขึ้น เด็กน้อยเรียกเธอให้ไปเป็นเพื่อนเข้าห้องน้ำ ในเวลานั้นมินซุงมองมือที่มีรอยบาดแผลของตนเอง แล้วก็คิดถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ภาพตัดไปที่มินซุง เขากำลังช่วยยกรถที่เกิดพลิกคว่ำเพื่อช่วยหญิงสาวที่ติดอยู่ในท้องรถ แต่อยู่ๆคนอื่นกลับเริ่มวิ่งหนีไปทีละคน แม้แต่แฟนหนุ่มของหญิงสาวคนนั้นด้วย มินซุงมองไปข้างหลัง เขาเห็นแผ่นดินที่ตีเกลียวเหมือนคลื่นที่น่ากลัวกำลังม้วนตัวมาทางนี้อย่างรวดเร็ว มินซุงตกใจและเริ่มออกวิ่ง แต่ถูกรถที่ลอยมาปิดทางหนี จนเขาต้องเข้าไปหลบที่รถยนต์ที่จอดทิ้งไว้ แล้วรีบรัดเข็มขัดจนแน่น เขามองไปยังหญิงสาวที่คืบคลานอยู่บนพื้น แววตาที่ขอร้องขอความเมตตาของเธอ แต่ตัวเขาเองก็ยังแทบเอาตัวไม่รอด รถของมินซุงถูกยกลอยขึ้น เหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นจับเหวี่ยงเล่น มินซุงที่อยู่ด้านในถูกกระแทกไปมาจนตัวโยน เมื่อฟื้นขึ้นมา เขาเห็นแต่ความพังพินาศของตึกที่เหลือแต่เพียงเศษซากในเวลาเดียวกันยองทักกำลังยืนมองซากตึกและมองไปยังตึกที่เหลืออยู่ด้านหลังจากนั้นเขาไปคุยกับมินซุงและขอให้มินซุงเป็นตัวแทนนำทีมต่อต้านในเวลาไล่เลี่ยกันพวกเขาเริ่มประชุมกันอีกครั้งทางด้านตัวแทนสตรีบอกพวกเขาว่าในตึกนี้มีครอบครัวอยู่ทั้งหมด136ครัวเรือนมีผู้รอดชีวิต139คนเธอให้พวกเขาเลือกหัวหน้าหน่วยภารกิจโดยเลือกจากคนที่เคยฝึกทหารมาก่อนมีคนเสนอว่าหัวหน้าทีมควรจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของบ้านมินซุงจึงบอกว่าเขานั้นถึงจะกู้เงินซื้อมาแต่เขาก็เป็นเจ้าของบ้านของเขาเองตัวแทนสตรีเลยบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วมีตึกนี้เหลือรอดแค่เพียงตึกเดียวจะโจรหรือจะพระก็คงไม่ต่างกันเพราะทุกอย่างมันถูกรีเซ็ตเริ่มต้นใหม่มันทำให้ยองทักที่นั่งอยู่มีสีหน้าแปลกไปเธอบอกให้หัวหน้าตึกกระจายข่าวไปให้ลูกบ้านแต่ยังถามว่าพวกเขาน่าจะมีอาวุธติดมือไปเพราะอีกฝ่ายหนึ่งคงไม่ยอมออกไปดีแน่ๆมีชายคนหนึ่งอ้างว่าเขาเป็นโรคไตขอตัวไม่ร่วมด้วยก่อนจะเดินออกไปมินซุงกลับไปที่ห้องของเขาดึงเอาท่อนเหล็กออกมาจากตู้เก็บเสื้อผ้าในเวลาเดียวกันยองทักเองหลังจากช่วยคุณยายเปลี่ยนผ้าอ้อมเขาเองก็หยิบไม้เท้าของคุณยายติดมือออกมาด้วยไม่นานก็มีเสียงตัวแทนของสตรีที่ประกาศให้คนนอกทั้งหมดออกมารวมตัวกันที่หน้าของตึกเพื่อปรับสถานที่หลังจากนั้นยองทักก็นำทีมคนในตึกที่เป็นเจ้าของห้องออกมาพร้อมด้วยรางเหล็กเขาบอกให้คนที่ไม่ใช่เจ้าของห้องทุกคนว่าให้พวกเขาออกจากอพาร์ตเมนต์นี้ไปซะมีหลายคนเริ่มไม่พอใจยามคนหนึ่งที่ทำงานที่นี่มากว่า 20 ปีก็ขอให้ตัวแทนสตรีช่วยเขาแต่เธอกลับรีบหนีเข้าไปด้านในเด็กน้อยเองก็แอบมองมาทางมินซุงแต่เขาเองก็หลบสายตาในเวลานั้นมีคนคนหนึ่งแนะนำชายที่อ้างตัวว่าเป็นท่านสสเขาพยายามให้พวกยองทักวางอาวุธลงแล้วคุยกันดีๆยองทักเดินไปขอให้สสออกไปจากที่นี่ดีๆแต่เขากลับโดนชายอีกคนผลักจนล้มลงและบอกให้คนนอกทุกคนบุกเข้าไปมันจึงเกิดการปะทะกันระหว่างคนสองกลุ่มยองทักตะโกนให้หยุดพวกคนที่พยายามเข้าไปแต่ด้วยคนจำนวนมากดันกันเข้าไปทำให้ประตูกระจกด้านหน้าแตกออกมินซุงถูกคนที่บุกเข้ามาทำร้ายแต่ก็ยังดีที่มีคนเข้ามาช่วยไว้ได้ทันในตอนนั้นเริ่มมีคนวิ่งลงมาจากด้านบนของตึกมาช่วยกันผลักคนนอกให้ออกไปจากตัวตึกจนได้แต่มีคนนอกบางคนที่โกรธตีเข้าที่หัวของยองทักจนเขาล้มลงแต่เขายังยืนขึ้นมาทั้งที่เลือดไหลเต็มใบหน้าเขาเดินเข้าไปคนเดียวและแย่งท่อนเหล็กจากชายคนนั้นที่ทำร้ายเขาตะโกนไล่พวกเขาไสหัวไปให้หมดมีคนจากด้านบนตึกโยนเข้าของและกระถางไม้ลงมาเพื่อขับไล่คนพวกนี้ออกไปพร้อมเสียงตะโกนดังว่าไสหัวไปพร้อมๆกันคนที่อยู่ด้านหน้าตึกพร้อมใจกันกดดันตะโกนวิ่งไล่พวกเขาอีกแรงแม้แต่สสยังต้องวิ่งหนีไปไม่เป็นท่า หลังจากจบเรื่อง ยองทักที่ตอนนี้เอามือกดผ้าบนแผลห้ามเลือด เขาได้รับเสียงยกย่องจากคนในตึกของเขาที่เป็นคนช่วยเอาไว้ ในตอนนี้เขากลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกคน หลังจากที่ทุกอย่างคลี่คลาย พวกเขาก็เริ่มปรับปรุงพื้นที่และเริ่มจะมีกฎในอพาร์ตเมนต์ ทุกคนต้องทำงานถึงจะมีส่วนแบ่งในการแบ่งปันอาหาร มีการจัดตั้งหน่วยป้องกันระวัง ที่จะเอาผู้ชายตั้งแต่อายุ 16 ปีมาทำหน้าที่ลาดตระเวน หน่วยแบ่งปันจะเป็นหน่วยที่รวบรวมอาหาร ที่แบ่งมาและกระจายมันไปตามกฎที่ระบุไว้ หน่วยบำรุงมีหน้าที่ดูแลพื้นที่อาศัย ดูแลซ่อมไฟฟ้าและความร้อน หน่วยแพทย์จะดูแลทางการแพทย์ และดูสวัสดิการของลูกบ้าน การจัดการของเสียพวกเขาต้องถ่ายลงถุงดำก่อนจะนำไปทิ้งในหลุมลึก ในเวลาต่อมายองทักนำทีมออกไปสำรวจด้านนอกและหาเสบียง ระหว่างทางเขากลับพบศพที่นอนแข็งตายเพราะความหนาวเย็น พวกนั้นเป็นคนนอกที่ถูกไล่ออกมา ตัดมาที่มายองฮวา เธอได้ยินเสียงระเบิดจึงเดินออกมาดู เธอพบมินซุงปลอดภัยดี แต่อาหารที่พวกเขานำกลับมากลับเน่าเสีย ยองทักต้องนำทีมออกค้นหาเป็นวงกว้างมากขึ้น แต่อาหารก็ดูจะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆ ในวันต่อมายองทักปลุกใจทุกคนในทีมอีกครั้ง แต่หลังจากท้องฟ้ามืดลง ยองทักนั่งอยู่กับมินซุงถามเขาว่าเจอกับมายองฮวาได้ยังไง มินซุงได้เล่าว่า พวกเขานัดบอดกันในคณะรัฐศาสตร์ ยองทักบอกว่านายอยากเป็นข้าราชการนี่เองหรือ มินซุงบอกว่าพ่อแม่ของเขาตายตั้งแต่เด็ก เลยอยากมีชีวิตที่มั่นคงเขาเลยแต่งงานเร็ว ในเวลาเดียวกันในตอนนี้ที่มายองฮวาจะเข้าห้อง กลับได้ยินเสียงเด็กชายคนหนึ่งเรียกชื่อเธอ เธอหันไปมองที่ตึกด้านหน้าที่มีแสงไฟ เด็กชายถูกพาตัวเข้าไปในห้อง มยองฮวารีบเข้าไปในห้องและพูดกับวิทยุสื่อสาร เธอบอกไปว่าเธออาจจะช่วยเหลือพวกเขาได้ ในห้องนั้นกลับเป็นห้องชายที่เป็นโรคไต และมีหลายคนที่อยู่กับเขาในที่นั้น ในเวลานั้นยองทักกำลังพาคนที่เหลือออกหาอาหาร จนเจอกับร้านขายของที่ล็อกกุญแจด้านหน้าไว้อยู่ มินซุงบอกพวกเขาว่าจะอ้อมไปดูที่ด้านหลัง ในเวลานั้นที่ด้านหน้าประตูก็งัดประตูทางเข้าได้สำเร็จ แต่แค่เดินเข้าไปไม่นานก็ต้องถอยกลับออกมา พร้อมกับชายเจ้าของร้านที่จ่อปืนเข้าที่หัวเด็กชายคนหนึ่ง ยองทักพยายามขอร้องให้เขาวางปืนลง ในขณะนั้นมินซุงค่อยๆย่องเข้ามาจากด้านหลัง ชายคนนั้นหันไปแต่ก็ถูกมินซุงตีจนล้มลงไป ยองทักที่รออยู่ตรงนั้นก็รีบเข้าไปแย่งปืนได้สำเร็จ ยองทักโกรธมากที่ชายคนนี้จับเด็กเป็นตัวประกัน เขาตรงเข้าไปต่อยหน้าของเจ้าของร้านจนเขาแน่นิ่งไป ก่อนจะพาทุกคนเข้าไปขนของด้านในออกมาจนหมด แม้แต่หมาก็ยังไม่เว้นจนทั้งร้านว่างเปล่า เมื่อเดินออกมาได้ มินซุงเห็นภรรยาของชายคนนั้นกับลูกนั่งร้องไห้อยู่กับร่างที่นอนไม่ได้สติของชายคนนั้น หลังจากนั้นพวกเขาก็พากันเดินกลับที่พัก ในระหว่างทางมีชายสี่คนพูดถึงอพาร์ตเมนต์ของเขาว่า บางคนก็บอกว่ามันคือสวรรค์ แต่ก็มีคนหนึ่งที่บอกว่าพวกคนที่อพาร์ตเมนต์นั้นจับคนมาทำเป็นอาหารกิน ในเวลานั้นยองทักพาคนเดินผ่านไปพอดี มันทำให้คนพวกนั้นกลัวจนวิ่งหนีไป เมื่อกลับไปถึงอพาร์ตเมนต์ครั้งนี้ยองทักหาสิ่งของมาได้มากมายจนพวกเขานำมันมาจัดงานเลี้ยงฉลองปีใหม่ในมื้อนี้พวกเขามีเนื้อกินกันแม้แต่มินซุงก็กินด้วยความอร่อยแต่มายองฮวาเธอกลับไม่ยอมกินยองทักให้คนมาตามมินซุงไปพบเขาได้รับการต้อนรับและชวนให้เขาดื่มเหล้าในเวลาเดียวกันจีฮยุกเด็กชายที่ทำหน้าที่เฝ้าระวังบอกว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างที่เดินเข้ามามันทำให้ชายที่เฝ้าอยู่ด้วยคิดว่าเขาตาฝาดแต่พอฉายไฟเข้าไปกลับมีจริงๆสักพักพวกเขาพาเด็กสาวคนหนึ่งเดินกลับมาฮเยวอนเธอเป็นลูกสาวเจ้าของห้องเช่าที่เคยพักที่นี่แต่เธอกับแม่นั้นได้จากไปแล้วกลับมาเพียงคนเดียวเธอยังพักห้องข้างๆยองทักแต่ก็บอกว่าจำเขาไม่ได้ยองทักพาเธอมาแนะนำกับทุกคนและร้องเพลงพร้อมเต้นโชว์ให้เขาทุกคนดู ในเวลานั้นยองทักคิดย้อนไปในช่วงก่อนหน้านี้เขากำลังขับรถไปที่อพาร์ตเมนต์หวังกุงชื่อของเขาจริงๆคือมูเซบอมเขาเข้าไปในห้อง 902 รอจนคิมยองทักตัวจริงเดินเข้ามาและเขาก็ได้ทวงเงินยองทักตัวจริงและบอกว่าถ้าไม่คืนเงินก็ยกบ้านให้เขาซะดีๆยองทักกลับบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาก็โดนหลอกเหมือนกันมูเซบอมที่โกรธเดินเข้าไปบีบคอยองทักตัวจริงแต่ยองทักก็สู้กลับผลักมูเซบอมล้มลงและบอกให้เขากลับไปซะมูเซบอมโกรธจัดตรงเข้าไปบีบคอยองทักยองทักจึงคว้ากรรไกรมาแทงเขาและรัดคอมูเซบอมแต่มูเซบอมจับแขนทุ่มยองทักจนหัวกระแทกด้วยความโกรธมูเซบอมหยิบถ้วยหมากล้อมทุบเข้าที่กลางหัวยองทักก่อนจะยัดเม็ดหมากล้อมเข้าปากเขาจนเขาตายคาที่ในขณะที่แม่ของเขามองอยู่ด้านข้างและช็อกจนน้ำลายฟูมปากในเวลานั้นมีสายจากลูกสาวของเขาโทรมาถามว่าเขาอยู่ที่ไหนมีเสียงภรรยาตำหนิว่ามูเซบอมทำไมทำแบบนี้ทิ้งปัญหาไว้ให้เธอแล้วหนีไปเธอบอกให้เขาตายไปซะมูเซบอมได้แต่สะอื้นน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเขาในเวลานั้นมีแรงสั่นสะเทือนจนเขาได้สติมองออกไปด้านนอกเขาเห็นการระเบิดขึ้นภาพตัดมาที่มูเซบอมในตอนนี้ได้สวมรอยเป็นยองทักที่กำลังร้องเพลงอยู่บนเวที ในวันต่อมาที่ด้านนอกมีชายคนหนึ่งกำลังงัดเอาฟันทองออกจากศพเขาไล่เด็กๆที่มาล้อมเขาออกไปที่อพาร์ตเมนต์วันนี้มีการแจกอาหารประจำสัปดาห์ชายคนหนึ่งไม่พอใจที่ได้อาหารน้อยเขาจึงโวยวายว่ากลุ่มต่อต้านทำไมได้มากกว่านี้แต่หัวหน้ากลุ่มสตรีบอกว่าเธอแบ่งอาหารตามผลงานที่ทำชายคนนั้นจึงโวยวายว่าที่ข้างนอกมีคนฆ่ากันตายเพื่อขนมปังเพียงแถวเดียวเขาบอกว่าหน่วยต่อต้านคือฆาตกรเหมือนกันจนเธอไม่พอใจพอลูกชายเธอก็เป็นคนหนึ่งในหน่วยต่อต้านที่ถูกเปรียบเทียบกับพวกโจรร้ายด้านนอกที่เรียกกันว่าแมลงสาบเธอบอกว่าถ้าเขาไม่อยากอยู่ก็เชิญออกไปได้เลย เมื่อกลับมาถึงห้องมยองฮวาถามมินซุงว่าเขาเคยได้ฆ่าคนเพื่อนำอาหารกลับมาไหมเขาบอกเธอว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆที่คล้ายๆกันแต่ชายคนนั้นคงไม่ตายมยองฮวาบอกเขาว่าตอนนี้อย่าออกไปอีกเลยแค่อาหารที่เธอได้มาก็มากเกินพอแล้วเธอรู้ว่าเขาจิตใจดีต้องไม่ชอบเรื่องแบบนี้แน่ๆหลังจากนั้นมยองฮวาก็แอบนำอาหารไปให้ชายคนที่เป็นโรคไตโดยไม่รู้ว่ายองทักแอบจับตามองอยู่ในเวลานั้นฮเยวอนเดินกลับเข้ามาพอดี ยองทักจึงแหย่เท้าขวางประตูไว้แล้วเดินเข้าไปเอาตะเกียงทำความร้อนเข้าไปวางไว้ในห้องและเติมน้ำมันตะเกียงจนเต็มแล้วถามฮเยวอนว่าเธอรู้จักยายห้องข้างๆไหมฮเยวอนบอกว่าเขารู้จักยองทักจุดไฟตะเกียงและเดินไปเปิดประตูที่ริมระเบียงเขาถามฮเยวอนว่าในตอนที่เธอเดินเข้ามาเปิดหน้าต่างทำไมเธอถึงบอกว่าจำเขาไม่ได้เธอบอกด้วยน้ำเสียงที่สั่นกลัวว่าตอนนี้เขาจำได้แล้วฮเยวอนได้ไปทำแผลกับมยองฮวา มยองฮวาแอบให้ของเธอแล้วก็ถามว่าข้างนอกนั้นยังพอมีความหวังเหลืออยู่บ้างไหมฮเยวอนบอกเธอว่าข้างนอกนั้นคือนรกแต่ได้ข่าวว่ามีบางคนแอบอยู่แถวสถานีตำรวจโซลไม่รู้จะเรียกว่าความหวังได้ไหมมีคนถามฮเยวอนว่าเคยได้ตามหาแม่ไหมเธอกลับพูดออกมาว่าแม่คงกลับมาเองได้ถ้าแม่นั้นยังไม่ตายแต่ก็มีบางคนต่อว่าเธอที่เธอพูดแบบนั้นฮเยวอนเลยถามว่าพวกเขาเคยออกไปข้างนอกไหมเธอบอกพวกเขาว่าพวกคุณโลกสวยนะข้างนอกนั้นมีศพกองเป็นพะเนินแต่นั่นก็ทำให้เธอดูไม่มีมารยาทในสายตาคนพวกนั้นขึ้นไปอีกมีคนตกเข้ามาต่อว่าฮเยวอนและบอกว่าเธอควรสำนึกที่ไม่ทำอะไรแท้ๆแต่กลับได้มาอยู่ที่นี่อย่างสบายและต่อว่าพ่อของฮเยวอนจนเธอทนไม่ไหวด่าพวกเขาและเดินออกมาจนเกิดการทะเลาะกันขึ้น ในตอนที่ฮเยวอนเดินกลับมาถึงที่หน้าห้องเธอเสียใจจนเผลอพูดออกมาว่ายองทักที่อยู่ข้างห้องไม่ใช่เพื่อนบ้านที่เคยอยู่ในสมัยก่อนในเวลานั้นยองทักตัวปลอมก็ได้ยินเข้าเช่นกันในตอนที่มยองฮวาจะถามฮเยวอนให้ชัดเจนก็ดันมีเสียงร้องมาจากอีกฟากของตึกเมื่อยองทักเดินออกมาข้างนอกก็พบว่ามีศพชายคนหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้ข้างกำแพงและมีข้อความที่เขียนด้วยเลือดที่ด้านหลังมีคนบางคนบอกว่าเขาตายเพราะมีคนต้องการฟันทองของเขายองทักมองภาพแม่ที่กุมมือลูกชายและร้องไห้ด้วยใจสลายเขาหวนคิดถึงลูกสาวเขาที่เขาออกตามหาเขาพบศพเธอที่ถูกถมอยู่ใต้ดินโผล่มาแค่มือเขาได้แต่ร้องไห้อย่างสุดเสียงพอได้สติเขาบอกทุกคนให้คุมคนเข้าออกอย่างเข้มงวดและระวังตัวให้ดี ตัดกลับมาภายในห้องชายที่เป็นโรคไตในขณะที่พวกเขากำลังกินอาหารที่มยองฮวาแอบมาส่งให้กลับมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นยองทักพาคนเข้ามาที่หน้าห้องเขาเดินข้ามไปข้างในและเริ่มตรวจสอบทีละห้องเขาเดินเข้าไปเปิดประตูเสื้อผ้าแต่ก็ไม่พบอะไรตอนนั้นเขาบอกชายที่เป็นโรคไตว่าก่อนที่เขาจะพาคนมาอีกให้เขาจัดการของส่วนเกินซะก่อนจะลื้อใต้เตียงและพบแม่ลูกที่เคยอยู่กับมยองฮวาและพาตัวพวกเขากับคนที่ซ่อนอยู่ออกมาชายคนที่เป็นโรคไตร้องขอให้ยองทักหยุดพอไล่พวกเขาไปแบบนี้ก็เหมือนฆ่าพวกเขาในเวลานั้นมินซุงก็เข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีมินซุงถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นยองทักบอกให้เขากลับไปถามมยองฮวาเมื่อกลับไปมินซุงบอกว่าเธอไม่น่าทำแบบนี้มยองฮวาได้บอกกับมินซุงว่ายองทักที่เราเห็นนี้เป็นตัวปลอมเธอบอกว่าฮเยวอนเป็นคนบอกเธอมินซุงบอกว่าให้เธอคิดดีๆเพราะว่าถ้าพวกเราถูกไล่ออกไปจากที่นี่คงจะต้องตายกันแน่ๆเขาให้เธออยู่แต่ในห้องและอย่าเปิดประตูรับใครในระหว่างนั้นมินซุงเข้าไปหายองทักและขอร้องให้ยกโทษให้กับมยองฮวาด้วยแต่ยองทักก็ไม่สนใจ มินซุงที่ลืมตัวดึงไหล่ของยองทักจนทำให้ไฟฉายของเขาหล่นไปที่พื้น มินซุงคุกเข่าขอร้องยองทัก ยองทักบอกให้เขาตั้งใจทำงานหนักขึ้นเพื่ออพาร์ตเมนต์ และเขาบอกมินซูว่า ต่อไปนี้ไม่ว่าจะทำอะไรไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะมันเป็นการปกป้องครอบครัว ในวันต่อมา มินซุงที่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนพาพวกคนไปเคาะประตู พอมีคนเปิดประตู เขาก็ถีบชายคนนั้นจนกระเด็น และเข้าไปลากตัวพวกคนนอกที่แอบอยู่ในห้องออกมา ยองทักเริ่มทำการกวาดล้างคนนอกออกจากอพาร์ตเมนต์ ส่วนคนที่ให้ที่พักก็จะทาสีแดงไว้ที่หน้าประตู เขาให้รางวัลกับคนที่แจ้งเบาะแส มินซุงกลายเป็นลูกน้องที่ภักดีของเขา และคอยทำงานแทนเขา ในวันต่อมามยองฮวาเอายาไปให้ชายที่ป่วยเป็นโรคไต แต่เขาบอกเธอว่าอย่ามายุ่งเรื่องนี้อีกเลย ในเวลาไม่ห่างกัน ยองทักเรียกทุกคนมาชุมนุมที่หน้าอพาร์ตเมนต์ เขานำตัวคนที่เคยให้ที่ซ่อนกับพวกคนข้างนอกออกมา เขาให้โอกาสคนพวกนี้อยู่ต่อ แต่ต้องถูกประจานด้วยการร้องตะโกนว่า พวกเราผิดไปแล้ว ให้อับอาย ในเวลานั้นชายที่เป็นโรคไตเขาตะโกนลงมาจากบนตึก แล้วขึ้นไปยืนที่ขอบระเบียง บอกว่าพวกยองทักเลวร้ายมาก ไม่ควรทำแบบนี้กับใคร ก่อนที่เขาจะกระโดดลงมาตายต่อหน้าต่อตาทุกคน หลังจากนั้นได้มีการเผาศพของชายคนที่เป็นโรคไต มีบางคนบอกว่าที่ต้องเผาศพก็เพราะว่าพวกแมลงสาบด้านนอกจะมาขโมยศพเพื่อเอาไปกิน เวลาไม่นานก็มีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้น ยองทักเดินออกมาดูก็มีน้ำไหลออกมาจากข้างอพาร์ตเมนต์ทำให้ทุกคนนั้นดีใจกันใหญ่ ในเวลานั้นมยองฮวาหันไปถามฮเยวอนถึงเรื่องยองทักที่เธอเล่าให้ฟังเพราะเธออยากรู้เรื่องทั้งหมดฮเยวอนเล่าว่าเธอเคยไปส่งพัสดุที่ส่งมาผิดให้กับคิมยองทักครั้งหนึ่ง ชายคนนั้นเป็นคนนิสัยไม่ดี เธอไม่มีวันลืมหน้าของเขาแน่นอน มยองฮวาถามว่านั้นคิมยองทักตัวจริงอยู่ที่ไหนฮเยวอนบอกว่าเขาไม่รู้ แต่ชายคนนั้นต้องปิดบังอะไรไว้แน่ๆ ในเวลานั้น คนในอพาร์ตเมนต์ต่างมาลองเอาน้ำไว้ดื่มอย่างมีความสุข ยองทักมองมาที่มยองฮวากับฮเยวอนที่เดินมาพร้อมกัน เขาเริ่มจะสงสัยอะไรบางอย่าง ในตอนเย็น ในระหว่างที่หัวหน้ากลุ่มสตรีกำลังพูดถึงเรื่องอาหารที่ลดลงไปเรื่อยๆ ในเวลานั้นเธอหันมาถามยองทัก เขาบอกเธอว่าเดี๋ยวคงหาทางได้เอง ก่อนจะพาคนออกไปด้านนอก เขาพาทีมต่อต้านเดินออกไปไกลกว่าเดิม ผ่านซากของตึกที่พังถล่ม ในเวลาเดียวกัน มยองฮวาก็พาเยวอนมา เธอเจาะรูที่ข้างกำแพงห้องของยองทัก แล้วบอกกับเยวอนว่าเราต้องเข้าไปสืบอะไรบางอย่าง ในเวลาเดียวกัน มินซุงเองก็ต้องมุดเข้าไปเพื่อหาอาหาร ในช่องระหว่างตึกที่ถล่ม เขาพยายามบอกตัวเองว่าไม่ให้กลัว ตัดมาที่มยองฮวาที่แอบเข้าไปในห้องของยองทัก เธอกับฮเยวอนค้นไปจนทั่วแต่ก็ไม่มีรูปยองทักตัวจริงสักใบ มยองฮวาเห็นยายที่นอนอยู่เลยตรงเข้าไปพยุงและถามว่าลูกชายเธออยู่ไหนแต่ยายกลับกระซิบบอกมยองฮวาว่าเธอหิวข้าวตัดกลับมาที่มินซุงเขาคลานผ่านซากศพมากมายแต่ก็ไปจมมุมที่ด้านตึกที่เขียนว่าห้ามเข้ามยองฮวาที่กำลังกลับเธอกลับเห็นโต๊ะที่ดูน่าสงสัยเลยฉีกเทปกาวที่พันรอบๆออกในเวลาเดียวกันมินซุงก็พบห้องอาหารใต้ดินที่เก็บอาหารไว้จนได้ทางด้านมยองฮวาก็เจอศพของยองทักตัวจริงที่ยัดไว้ในใต้โต๊ะ ภาพตัดมาอีกทีเวลานั้นพวกของยองทักขนของทั้งหมดออกมาจากด้านนอกยองทักช่วยมินซุงออกมาและตอบไหล่ชมเชยที่เขาทำได้ดีในขณะที่พวกเขากำลังเดินทางกลับมินซุงกลับพบกิ๊บติดผลอยู่ชิ้นหนึ่งที่ตกอยู่เขาเลยเก็บมันใส่ไว้ในกระเป๋าเพื่อจะเอามาให้มยองฮวาแต่จู่ๆก็มีของหล่นมาจากด้านบนใส่พวกเขาแต่ไม่นานก็พบว่ามีคนบางคนที่อยู่บนตึกลอบปาระเบิดใส่พวกเขามินซุงพยายามช่วยชายที่ถูกไฟไหม้ในเวลานั้นยองทักหยิบเอาปืนลูกซองออกมายิงใส่พวกที่แอบเล่นงานเขาแล้วบอกให้คนที่เหลือเก็บอาหารและรีบถอย มินซุงแบกจีฮยุกที่บาดเจ็บกลับมาที่อพาร์ตเมนต์แต่เมื่อไปถึงเขากลับเสียชีวิตไปแล้วทำเอาผู้นำกลุ่มสตรีที่เป็นแม่ของเขาร้องไห้ด้วยความเสียใจเธอเดินเข้าไปตบหน้ายองทักและถามเขาว่าไหนบอกจะแก้ปัญหาเธอบอกว่าเขาคือฆาตกรยองทักบอกเธอว่าเธอเอาอาหารไปแจกจ่ายจนหมดจะมาสติแตกอะไรตอนนี้มยองฮวาที่เห็นเรื่องทั้งหมดเดินเข้ามาตะโกนและบอกกับยองทักว่าพอได้แล้วลองมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นสิมินซุงพยายามจะหยุดเธอยองทักถามว่าเธอต้องการอะไรหรือว่าต้องการไปอยู่ด้านนอกนั้นมยองฮวาบอกเขาว่าถ้าทุกคนตายกันหมดใครจะสนว่าอยู่ข้างนอกหรือข้างในแต่ก็มีบางคนบอกว่าเธอพูดกับผู้แทนแบบนี้ได้ยังไงมยองฮวาได้โยนกระเป๋าตังลงบนที่พื้นและบอกให้พวกเขาเปิดดูเธอบอกยองทักว่ากฎบอกว่าบ้านเป็นของลูกบ้านมีคนยกหีบใส่ศพของยองทักตัวจริงออกมาพอเธอเปิดพวกเขาก็เห็นศพด้านในและเริ่มจะร้องโวยวายเธอบอกให้ยองทักออกไปมินซุงที่สับสนพยายามขอให้ยองทักอธิบายเขาเดินเข้าไปหาและขอให้เขาพูดอะไรบ้างยองทักจึงบอกว่าเขาคือคิมยองทักเขาเสียสละชีวิตมากมายเพื่ออพาร์ตเมนต์แห่งนี้เขายอมทำทุกอย่างแทนทุกคนจนมือเปื้อนเลือดเขาบอกว่าคิมยองทักตัวจริงต้มตุ๋นเขาจนหมดเนื้อหมดตัวแต่ทุกคนกลับรุมประณามเขาและขับไล่เขาที่เป็นคนนอกและฆาตกรเขามองฮเยวอนที่แอบมองอยู่ด้านนอกแล้ววิ่งไปหาเธอที่เป็นตัวต้นเรื่องแล้วจับเธอโยนลงไปในหลุมลึกจนทุกคนหวาดกลัว ในเวลานั้นมินซุงคว้าปืนเล็งออกมาที่ยองฮุกและถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ยองซุกแย่งปืนจากมินซุงมาเขาบอกพวกเราไม่มีเวลากับเรื่องนี้ตอนนี้กำลังจะมีคนมาแย่งชิงบ้านพวกเราพูดไม่ทันขาดคำก็มีเสียงดังขึ้นมาจากด้านนอกมีคนดึงของที่พวกเขาวางเอาไว้กั้นเป็นรั้วออกเวลานี้พวกคนด้านนอกบุกเข้ามาพร้อมอาวุธความชุลมุนจึงเกิดขึ้นคนในอพาร์ตเมนต์ที่ไม่ทันรับมือก็รีบวิ่งหนีตายในขณะที่พวกที่บุกเข้ามาเริ่มไล่ฆ่า ยองซุกคว้าปืนออกช่วยลูกบาน มินซุงพามยองฮวาเข้าไปหลบที่ช่องใต้อพาร์ตเมนต์ ในเวลานั้นยองทักพยายามยิงเข้าใส่พวกคนที่บุกเข้ามาจนกระสุนหมด สงครามนองเลือดเริ่มเกิดขึ้นทั่วอพาร์ตเมนต์ มินซุงกับมยองฮวากลับเข้าไปที่ด้านในอพาร์ตเมนต์ มินซุงคว้ามีดลิ้นชักออกมา แต่มยองฮวาบอกว่าให้เขาหลบไปที่นี่จนกว่าเรื่องจะจบ แต่ก็มีเสียงคนที่ด้านนอกบอกว่าเขาอยู่ที่นี่ มินซุงพามยองฮวาเข้าไปหลบและบอกให้รออยู่ในนี้ แต่ไม่ทันไรเขากลับถูกลากตัวออกไป พอมยองฮวาเปิดประตูออกไป ก็เห็นมินซุงถูกทำร้ายและลากตัวออกไปด้านนอก มยองฮวารีบออกไปช่วยมินซุงทันที มินซุงได้โอกาสก็พลิกตัวออกมากดชายคนเอาไว้ ในตอนนั้นเขาก็เห็นเธอถูกทำร้ายจึงรีบกลับมาช่วย และตีชายคนนั้นด้วยอาหารกระป๋องอย่างหนัก จนมยองฮวาเห็นมินซุงที่ไม่โหจะขาดสติ จึงตรงไปเข้าห้ามเขา มีเสียงคนอื่นที่ตามมาอีก มินซุงพามยองฮวาออกมาด้านนอก และใช้ตัวดันประตูไม่ให้คนด้านในออกมา ในเวลานั้นเขามองยองฮุกที่พยายามสู้อย่างสุดชีวิต แล้วหันมามองมยองฮวาที่กำลังหมดแรงและกลัว เขาจับมือมยองฮวาและพาวิ่งหนี ในเวลานั้นมีคนด้านนอกปาระเบิดเข้ามา ยองซุกหยิบมันขึ้นมาและโยนขึ้นไปบนฟ้า มินซุงเห็นแต่เขาเลือกที่จะพามยองฮวาหนีไป แรงระเบิดทำให้คนเกือบทั้งหมด นอนเจ็บไปตามๆกัน ยองซุกที่ลุกขึ้นมาได้ถามทุกคนว่าเป็นอะไรไหม ก่อนจะขอตัวกลับไปที่บ้านพักทั้งที่ตัวเต็มไปด้วยเลือด ในเวลานั้น มินซุงพามยองฮวาไปหลบ เขาได้ยินเสียงคนที่ด้านนอก มือของเขากุมแผลที่ท้องที่มีเลือดไหล ยองซุกพยายามลากล่ามที่บาดเจ็บกลับไปที่ห้องเขา และมีเสียงดังไล่ตามมาที่ด้านหลังเขา เขาไขกุญแจเดินเข้าไปในห้อง แต่ความเจ็บก็เล่นงานเขาจนไม่ไหว ร้องออกมาก่อนจะล้มตัวลงบนพื้น มีคนที่เปิดประตูเข้ามา เขายังไม่ตายและบ่นออกมาว่า พวกบ้าใส่รองเท้าเข้ามาในบ้านฉันเลอะไปหมดแล้ว ก่อนจะหันไปมองที่รูปถ่ายคู่กับภรรยาและลูกสาว ที่วางอยู่บนโต๊ะและเสียชีวิตไปทั้งแบบนั้น ที่ด้านนอกมีคนทยอยออกมาจากอพาร์ตเมนต์เรื่อยๆ ท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำลงมา มยองฮวาพยุงมินซุงที่ได้รับบาดเจ็บเดินออกมา มีชายคนหนึ่งที่กำลังแทะเนื้อย่างในมือ และมองดูพวกเขาเดินจากไป พวกเขาพากันเดินออกไปไกลยิ่งขึ้น และหาที่พักผ่อนในเวลากลางคืน มินซุงยื่นกิ๊บที่ติดผมที่เจอให้กับมยองฮวา เขาบอกว่าเธอสวยจัง เขาจะซื้อกิ๊บติดผมที่สวยกว่านี้มาให้ใหม่ เขาขอโทษเธอทุกเรื่อง และบอกว่าเขาทำผิดมากมาย แต่ทำเรื่องเดียวที่ถูกต้องคือการแต่งงานกับเธอ มยองฮวายื่นมือไปลูบที่แก้มของมินซุงอย่างนุ่มนวล ในตอนเช้า แสงแดดที่ส่องมาทำให้มยองฮวาตื่นขึ้นมา เธอมองเห็นกระจกสีที่สะท้อนแสงแดดเป็นประกาย จึงพยายามเรียกมินซุงให้มาดูกับเธอ แต่เขากลับนอนนิ่ง น้ำตาค่อยๆไหลออกมาจากดวงตาของมยองฮวา เธอรู้ทันทีว่าเขาคงไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีกแล้ว เธอเรียกชื่อเขาซ้ำๆ แล้วขอร้องให้เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ทันใดนั้น มีคนกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมา มองเห็นเธอกอดร่างมินซุงร้องไห้จากช่องกระจกที่แตก พวกเขาพาตัวเธอออกมาและพาเธอไปด้วย จนเจอกับห้องพักที่พอจะอาศัยได้ หญิงสาวคนหนึ่งในนั้นทำอาหารมามอบให้กับเธอ เธอถามพวกเขาว่า นี่เธอได้รับอนุญาตให้อยู่ที่นี่ได้เหรอ คนพวกนั้นบอกว่าทำไมถามแบบนั้น เธอยังไม่ตายก็ต้องอยู่ได้ นั่นเป็นคำพูดทำเอามยองฮวาน้ำตาซึม ชายคนที่อยู่ด้วยถามเธอว่าจริงไหม ที่อพาร์ตเมนต์เธอจับคนไปกิน มยองฮวาบอกพวกเขาว่าไม่จริง คนที่นั่นก็แค่คนธรรมดา เธอกำข้าวปั้นก้อนเล็กๆในมือ น้ำตาของเธอก็เริ่มไหลลงอีกครั้ง ที่ด้านนอกมีผู้คนมากมายมาอาศัยร่วมกัน ภายใต้ซากปรักหักพังของอดีตเมืองมหานคร แล้วหนังก็ได้ตัดจบลง เป็นยังไงบ้างล่ะครับหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะครับ ขอบคุณครับ